พร้อมนะครับ ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ อันนี้ก็เป็น โอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ทาง สำนักงานปปช.ก็จะได้แถลงข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของคณะกรรมการปปช.ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องกรณีที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิด นายสมเกียรติภู่ธงชัยฤทธิ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรม อุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ กับพวก หก ราย กรณีอนุญาตให้บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด เปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเหนือ โดยมิชอบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้นะครับ ในการในการดำเนินการไต่สวนนี่นะครับ ทางคณะกรรมการปปช.ได้ ได้มีมติมอบหมายให้ นางสาวสุภาปิยะกิตติ กรรมการปปช.ทำหน้าที่ประธานอนุกรรมการนะครับ จากการไต่สวนข้อเท็จจริง ได้ความว่าบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด มีประธานบัตรรวมทั้งสิ้น สิบสี่ แปลงนะครับ บริเวณพื้นที่อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งแต่เดิม มีประธานบัตรจำนวน ห้า แปลง ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเรียกโครงการแรกนี้ว่าโครงการเหมืองแร่ ทองคำชาตรี ต่อมาได้ขออนุญาตประธานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่ทองคำและเงิน เพิ่มอีก เก้า แปลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ โครงการนี้เรียกว่าโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเหนือ ซึ่งในการขออนุญาตประธานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่ทองคำและเงิน เพิ่มอีกจำนวนเก้าแปลงนั้น บริษัทผู้ยื่นคำขอประธานบัตรจะต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือว่า อี ไอ เอ ส่งกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ และสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณา บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดได้เสนอรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ โครงการเหมืองแร่ทองคำให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบ และเสนอให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการด้านโครงการ เหมืองแร่พิจารณา ซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณารายงานดังกล่าวและมีมติให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในรายงาน อี ไอ เอ ทุกฉบับจะมีมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ซึ่งมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั่วไปข้อ สี่ กำหนดว่า หากผู้ถือประทานบัตรมีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำเหมือง หรือการดำเนินการที่แตกต่างจากที่ได้เสนอไว้ในรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม จะต้องเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ประกอบกับมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนดำเนินการ ซึ่งมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมดังกล่าว เป็นการกำหนดเป็นเงื่อนไขในการสั่งอนุญาต ดังนั้นทางบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดและกรมการกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จำต้องดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวเสียก่อน ต่อมาบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดนะครับ จะต้องดำเนินการก่อสร้างบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สองในพื้นที่ตามที่กำหนดไว้ในแผนผังที่ผ่านความเห็นชอบตามรายงาน อี ไอ เอ ซึ่งกำหนดไว้ให้ก่อสร้างบริเวณทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ่อกักเก็บกากแร่ที่หนึ่งนั้น บริษัทอัคราไมนิ่งมีความประสงค์จะเปลี่ยนสถานที่ก่อสร้างบ่อที่สองไปก่อสร้างบนพื้นที่ที่เคยได้รับอนุญาต ให้จัดทำเป็นสถานที่เก็บขังน้ำขุ่นข้นหรือมูลดินทรายตามใบประทานบัตรที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเดิมนะครับ ลองดูที่ที่เขาจะสร้าง ที่เดิมที่ได้รับได้พื้นที่ที่ได้รับอนุญาตใหม่ แล้วก็ขอเปลี่ยนมาเป็นมาเป็นที่ในพื้นที่เดิมนะขอเปลี่ยนมาเป็นในพื้นที่เดิมนะครับ เหตุที่เขาขอเปลี่ยนมาเป็นในพื้นที่เดิมนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเมื่อถึงเวลาที่จะก่อสร้างบ่อที่สองในพื้นที่ตามที่กำหนดไว้ในผังทางบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด ไม่สามารถซื้อที่ดินจากเจ้าของหรือผู้ครอบครองที่ดินในบริเวณดังกล่าวได้ ซึ่งในซึ่งในช่วงเวลาที่บริษัทอัคราอัคราไมนิ่งจำกัดทำการขอเปลี่ยนที่ก่อสร้างบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สองนั้น บ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่หนึ่งกำลังจะปิด เนื่องจากได้มีการพัฒนาจนถึงที่ได้เคยยื่นแบบอนุมัติไว้และใกล้จะเต็มความจุที่สามารถรองรับกากแร่จากการประกอบโลหกรรมได้ บริษัทประกอบกับบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดได้ขยายการทำเหมืองและประกอบโลหกรรมตามโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเหนือ ซึ่งมีปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก หากกระบวนการก่อสร้าง และเปิดการใช้บ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สองไม่สามารถดำเนินการให้เสร็จทันเพื่อรองรับกากแร่ต่อจากบ่อกัก บ่อเก็บกากแร่แห่งที่หนึ่งจะทำให้เกิดปัญหาในกระบวนการประกอบโลหกรรมอาจทำให้บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดไม่สามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้กิจการต่อไปได้นะครับบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดโดยนายประกรณ์สุขุมกรรมการผู้จัดการจึงได้มีหนังสือยื่นต่ออุตสาหกรรมจังหวัดขอแก้ไขแผนผังโครงการซึ่งรวมถึงเรื่องการย้ายตำแหน่งที่ตั้งของบ่อที่สองโดยการยื่นขอแก้ไขดังกล่าว บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดไม่ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของรายงาน อี ไอ เอ ในข้อที่สี่ที่ต้องเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณาให้ความเห็นชอบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนดำเนินการ อุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรได้ส่งเรื่องดังกล่าวให้ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่พิจารณาโดยแยกพิจารณาเป็นสองกรณีคือการพิจารณาตรวจสอบในด้านวิศวกรรมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งการตรวจสอบด้านวิศวกรรมรับฟังข้อเท็จจริงได้ว่าได้รับการตรวจสอบกลั่นกรองจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเรื่อยมาตามลำดับเป็นการพิจารณาโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว ส่วนการพิจารณาทางด้านสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการเป็นลำดับกล่าวคือ เมื่อกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่โดยสำนักการอนุญาตซึ่งมีนายสัจจาวุฒินาคนิยมผู้ถูกกล่าวหาที่สองเป็นผู้อำนวยการสำนัก การอนุญาตได้รับเรื่องการเปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการดังกล่าวแล้วจะมีหนังสือส่งเรื่องให้สำนักบริหารสิ่งแวดล้อมซึ่งมีนายชาติ หงเทียมจันทร์ผู้ถูกกล่าวหาที่สามเป็นผู้อำนวยการสำนักพิจารณาตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ว่าแผนผังมีความแตกต่างไปจาก เดิมในประเด็นใดพิจารณาว่าขัดแย้งมาตรการเดิมที่กำหนดไว้ หรือครอบคลุมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ จากนั้นเมื่อสำนักบริหารสิ่งแวดล้อมพิจารณาแล้วจะส่งเรื่องกลับไปให้สำนักการอนุญาตโดยนายคันธศักดิ์แข็งแรง วิศวกรเหมืองแร่ชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าส่วนควบคุมสัมปทานผู้ถูกกล่าวหาที่สี่ดำเนินการรวบรวมความเห็นของสำนักบริหารสิ่งแวดล้อมและนายกำภูคุณารักษ์วิศวกรชำนาญการผู้ถูกกล่าวหาที่ห้าเพื่อประมวลเรื่องตามความ เห็นดังกล่าวเสนอผ่านนายสัจจาวุฒินาคนิยมผู้อำนวยการสำนักการอนุญาตผู้ถูกกล่าวหาที่สอง พิจารณาเสนอนายสมเกียรติผู้ธงชัยฤทธิ์อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งเพื่อพิจารณา อนุมัติต่อไปจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงฟังได้ว่าการพิจารณาอนุญาตของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ให้บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด เปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการทำเหมือง ซึ่งรวมถึงการย้ายตำแหน่งที่ตั้งบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สอง เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ดำเนินการไม่ถูกต้องตามขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญ ไม่ปฏิบัติตามมาตรการ การป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมของรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ โดยการปฏิบัติหรือละเว้นไม่สั่งการตามอำนาจหน้าที่ให้บริษัทอัคราไมนิ่งเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับมาตรการป้องกันที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวให้คณะกรรมการชำนาญการพิจารณาให้ความเห็นชอบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนอนุญาตให้บริษัทอัคราไมนิ่งเปลี่ยนแปลงแผนผังในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามที่มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้กำหนดไว้ การกระทำโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจมีต่อสิ่งแวดล้อมจากการเปลี่ยนแปลงขนาดของบ่อกักเก็บกากแร่ที่ใหญ่กว่าเดิมและเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสถานที่ก่อสร้างบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สองทั้งที่บ่อกักเก็บกากแร่มีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นสถานที่ทิ้งกากแร่ในการประกอบโลหกรรมซึ่งมีสารไซยาไนด์และสารเคมีต่างๆในการประกอบโลหกรรมและมีขนาดพื้นที่ กว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่โดยเปลี่ยนไปก่อสร้างณสถานที่เพื่อการเก็บขังน้ำขุ่นข้นหรือมูลทรายดินซึ่งเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนการทำเหมืองเช่นการเปิดเปลือกดินและขุดตักสินแร่ทองคำ ที่เป็นเพียงสถานที่เก็บเศษหินดินตะกอนในการขุดเจาะเหมืองนั้นเห็นได้ชัดว่าสถานที่ทั้งสองแห่งมีความแตกต่างกันในสาระสำคัญของการใช้งานและผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นย่อมแตกต่างกันในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมแหล่งน้ำพื้นที่ทำกินที่ตั้งชุมชนและวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ที่ผู้พิจารณาด้านสิ่งแวดล้อมใช้ในการพิจารณาอนุญาตให้ใช้สถานที่ทั้งสองแห่งดังกล่าวเป็นการกระทำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด สามารถเริ่มกระบวนการก่อสร้างบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สองหลังจากได้รับอนุญาตในทันทีเพื่อให้แล้วเสร็จทันรองรับกากแร่จากบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่หนึ่งที่กำลังจะเปิดที่กำลังจะปิดตัวลงเนื่องจากได้พัฒนา จนถึงที่ยื่น แบบอนุมัติไว้แล้วอันเป็นการลดความเสี่ยงในการประกอบโลหกรรมของบริษัทอัคราไมนิ่ง ซึ่งหากกระบวนการก่อสร้างและเปิดใช้งานบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่สองไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ทันเพื่อรองรับกากแร่ต่อจากบ่อกักเก็บกากแร่แห่งที่หนึ่งจะทำให้เกิดปัญหาในกระบวนการประกอบโลหกรรมซึ่งเป็นรายได้หลักของบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดซึ่งอาจจะทำให้บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดไม่สามารถดำเนินกระบวนการประกอบโลหกรรมต่อไปได้และจงใจหลีกเลี่ยงขั้นตอนการตรวจสอบจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบและมีความเชี่ยวชาญในการพิจารณาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและเสนอมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชน มิให้มีโอกาสมีโอกาสได้เสนอความเห็นและเพิ่มมาตรการต่างๆตามข้อเท็จจริงที่ได้จากการตรวจสอบการกระทำดังกล่าวของผู้ถูกกล่าวหาอาจสร้างความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสร้างปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างร้ายแรงเพราะเมื่อขนาดและสถานที่ของบ่อทิ้งกาก บ่อทิ้งเก็บกากแร่แห่งที่สองเปลี่ยนไปจากเดิมย่อมมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปหรือแตกต่างไปจากรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมฉบับเดิมที่เคยได้รับความเห็นชอบและเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบราชการกรมการอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่และสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วจึงมีมติว่าการกระทำของนายสมเกียรติผู้ธงชัยฤทธิ์ ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งนายสัจจาวุฒินาคนิยมผู้ถูกกล่าวหาที่สองนายชาติหงเทียมจันทร์ผู้ถูกกล่าวหาที่สามและนายคันธศักดิ์แข็งแรงผู้ถูกกล่าวหาที่สี่มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง ส่วนการกระทำของบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดหรือบริษัทอัครา รีซอร์เสจจำกัดมหาชนผู้ถูกกล่าวหาที่หกและนายประกรณ์สุขุมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดผู้ถูกกล่าวหาที่เจ็ดมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประกอบมาตราแปดสิบหกส่วนนายกัมพูคุณารักษ์ผู้ถูกกล่าวหาที่ห้าไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่จะฟังได้ว่าได้กระทำความผิดตามที่กล่าวหาข้อกล่าวหาไม่มีมูลให้ข้อกล่าวหาตกไป จึงแถลงมาให้ทราบโดยทั่วกัน ครับวันนี้มีเรื่องที่จะแถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบหนึ่งเรื่องครับ โอเคนะครับ
เลขาครับ ถามนิดเดียวครับผม มันยังมีอีกเคสหนึ่งอะครับ บริษัทอัคราเนี่ยครับ ที่ก็ที่ปปชตั้งอนุอะครับ ว่ากลตออสเตรเลียครับ
ครับ
ส่งข้อมูลมาว่าคิงเกตนะครับ บริษัทแม่อัครา มีการจ่ายสินบนให้คุณประเสริฐบุญชัยสุขกับจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับ
ประเด็นนั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการ ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอยู่นะครับเรื่องนั้นประเด็นยังอยู่ระหว่างการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ อันนี้เราแล้วเสร็จในเรื่องของการขออนุญาต เปลี่ยนบ่อ
อันนี้ก็ยังไต่สวนอยู่ใช่ไหมครับ
นะครับ อันนั้นอยู่อยู่ระหว่างการไต่สวนอยู่นะครับนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ